สวัสดีครับ pataya touring วันนี้นะครับขออนุญาต พาเพื่อนๆพี่ๆชมการปั่นจักรยานแบบ เพลิดเพลินเพลินเพลินชิวๆนะครับปั่นชมเมือง นะครับรุ่งเรืองเฮืองฮุ่งนะครับ จัดโดย เทศบาลเมืองเดชอุดมร่วมกับชมรมปั่นจักรยาน เดชอุดมนะครับ ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับรายการนี้มี นักปั่นจากชมรมต่างๆมาร่วม สนุกมาร่วมเพลิดเพลินกันกว่า สามสิบ ชมรมด้วยกันนะครับ ก็เป็นการปั่นที่มีความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเมื่อชาว นักปั่นมาเจอกันนะครับเป็นการปั่นเพื่อสุขภาพ เพลินๆระยะทางไม่ไกลนักนะครับ ก็ ทุกๆท่านก็สามารถปั่นได้นะครับ หลายคนอาจจะ ไม่ชื่นชอบจักรยานดูๆไปอาจจะชอบก็ได้ หลายคนที่ไม่ชอบจักรยาน แต่ดันไปจับจักรยานของเพื่อนมาลองขับขี่ดู แล้วท่านจะติดใจทันทีนะครับเพราะว่า จักรยานที่ทำขึ้นมาหรือที่นักปั่น นำมาปั่นอยู่ในครั้งนี้นะครับหรือทั่วๆไปนะครับก็จะ เขาทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น ไซส์จักรยานก็จะเหมาะกับ ตัวผู้ปั่นนะครับ แล้วก็รูปทรงลักษณะก็จะ มีความ แตกต่างกันไปแล้วแต่จะใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น จักรยานเสือหมอบเนี่ยที่จูงอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นอยู่นั้นนะครับอันนี้สำหรับทำความเร็ว นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เสือหมอบนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้นนะครับก็จะเป็นพวกทัวริง นะครับติดแหลกข้างหลังใส่กระเป๋าเดินทางนะครับสามารถไปพักแรม ที่ไกลๆก็ได้นะครับไปด้วยขาตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปเติมน้ำมันให้มันยากนะครับนี่อย่างที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้ คันนี้ก็ใช่นะครับเป็นทัวริง นะครับแล้วก็จักรยานพับ นะซึ่งมีล้อขนาดเล็กสามารถเคลื่อนที่ เอาไปขึ้นบรรทุกรถไฟรถยนต์อะไรต่างๆไปได้สะดวกนะครับ แล้วก็จักรยานบางคันโดยเฉพาะเสือภูเขาก็จะมีโช้คหน้า เพื่อลดแรงกระแทกนะครับเมื่อไปในพื้นที่หรือเส้นทางที่ขรุขระ หรือไปในภูมิประเทศเพราะว่าเสือภูเขา เป็นจักรยานวิบากพูดง่ายๆนะครับ ส่วนจักรยานพับก็ใช้ได้ในหลายๆภารกิจ เห็นว่าเป็นล้อเล็กๆไม่ใช่ธรรมดานะครับก็วิ่งได้เร็วเหมือนกัน ทางนั้นทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบเกียร์นะครับซึ่ง มีเกียร์ หน้าและเกียร์หลังนะครับ ก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับ ระบบเกียร์นั้นก็จะทำให้สามารถ ขับเคลื่อนไปใน ภูมิประเทศต่างๆ ต้องใช้ความชำนาญหรือขับบ่อยๆขี่บ่อยๆ ก็จะรู้ว่าจะใช้เกียร์อะไร ในภูมิประเทศอย่างไรไม่ว่าจะเป็น ขรุขระเป็นทรายหรือขึ้นเนินลงเนินอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมไปถึงระบบเบรกเมื่อกี้นี้นะฮะที่หยุดชุบแบบกระทันหันนะครับ ก็เป็นระบบ ปัจจุบันนี้ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นพวกดิสน้ำมันอย่างคันที่เห็นอยู่นี้ นะครับท่านเสื้อสีส้มคันสีส้มนี้นะฮะ จะเป็นดิสน้ำมัน ดิสเป็นสายก็มีนะครับแต่ก็อาจจะออกแรง กำเบรกนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นดิสน้ำมันใช้นิ้วเดียวแตะนะครับก็จะทำให้เบรกอยู่ดี นะครับหยุดได้อย่างอย่างดีแล้วก็นิ่มนะครับ การเบรก แล้วก็ รถที่มีโช้คหน้าก็ว่าไปแล้วนะครับ สำหรับ จักรยานทั่วๆไปในท้องตลาดนั้นสามารถปั่นได้ไหมระยะทางใกล้ๆก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบเช่นกันนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับขาของเรานะครับว่าจะไปไหม นะครับ แล้วก็จักรยานสีขาวน้อยๆที่เห็นนะเป็นจักรยานพับนะครับ ขึ้นรถลงเรือสะดวกเนี่ยมีเสือภูเขา นะครับแล้วก็ล้อนะครับ ก็จะมีล้อเล็กล้อใหญ่แล้วแต่ขนาดนะครับความชื่นชอบแล้วก็แล้วแต่ภารกิจ ในการใช้งานนะครับขนาดวงล้อ เมื่อปั่นไปแล้วจะเกิดความรู้สึกว่า เราจะใช้ จักรยานอะไรแบบไหนล้อขนาดไหน ทั้งนั้นทั้งนี้ผู้ที่ อยากจะ เล่นจักรยาน มือใหม่พูดง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่า อยากจะเล่นนะครับก็สามารถปรึกษา กับคนที่เขาเล่นมาก่อนได้นะครับเขาจะได้ แนะนำได้ถูกว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคนเล่นมือใหม่จะไม่ค่อยถาม มักจะ ชอบแบบนี้ก็ไปชี้เอานะโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ชอบแบบนี้ก็ไปชี้เอาอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วการ ไปซื้อหรือเอามาเป็นเจ้าของรถ จะต้องได้ไซส์ได้ขนาดตัวเอง ปรับได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่นั่งขึ้นลงปรับนะครับได้ แล้วก็ความกว้างยาวแฮนด์ สำหรับในการขับขี่ นะครับอุปกรณ์อื่นๆที่มาเพิ่มเติมเป็นออปชั่น นะครับก็ราคาก็ไม่ไม่เบาทีเดียวนะครับจักรยานคันหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปทำแบบนั้นก็จะหมดตังค์เยอะ แต่ถ้าหากว่าเราได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีความชำนาญการ หรือผู้คุ้นเคยแนะนำแล้วเนี่ย เราก็จะประหยัดงบประมาณนะครับไม่ได้ซื้อหลายคัน แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกที่เล่นจักรยานแล้วไม่มีนะคันเดียว เดี๋ยวก็ชอบคันนั้นก็เอาชอบคันนี้ก็เอานะฮะ เยอะเลยจักรยานที่บ้านก็ เอาไว้ตากผ้าเลยทีนี้นะครับ ข้อดีของการปั่นจักรยานก็คือเป็นการปั่นชมเมือง ชมธรรมชาติ slow life นะครับ เป็นชีวิตที่ slow life ไปเรื่อยๆนะครับ ชมนกชมไม้ ชมภูมิเทศสวยงาม บันทึกภาพอะไรต่างๆ เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ ไปได้ไกลตามที่แรงเรามีนะครับ ไม่ได้สิ้นเปลืองมากในการเดินทาง อาจจะสิ้นเปลืองในการซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม นะครับ ก็แล้วแต่ รูปแบบรูปทรงที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ราคา อันนี้ก็ทั่วๆไปของการปั่นจักรยานนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเล่าไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้จัดนะครับที่ได้ให้ นักปั่นมาพบมาเจอกันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมอีกนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านนะครับ มาร่วม ออกกำลังกายกันในอีกรูปแบบหนึ่งคือการปั่นจักรยานนั่นเองนะครับ ไม่มีแพ้ไม่มีชนะครับ มีแต่ได้กับได้คือได้สุขภาพร่างกายที่ดีนั่นเองนะครับ นี่คันน้อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชม คลิป จาก pataya touring นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ